มาดูกันต่อนะ ยังเป็นเรื่องของการแยกตัวประกอบของพหุนามนะ คราวนี้มาในหัวข้อการแยกตัวประกอบของพหุนามที่เป็นดีกรี2คำว่าดีกรี2คืออะไรคำว่าดีกรี2แปลว่า เลขชี้กำลังสูงสุดของตัวแปรเป็นเลข2นะมันจะแบ่งเป็น2กรณีนะกรณีแรกคือรูปแบบที่เป็นสัมประสิทธิ์ของดีกรี2เนี่ยเป็น1ก็คือหน้า x กำลัง2หรือหน้าตัวแปรที่เป็นยกกำลัง2เนี่ยมีค่าเป็น1คือไม่มีตัวเลขข้างหน้ามันจะมีเทคนิคการคิดง่ายๆเลยนะมีเทคนิคการคิดง่ายๆเลยน้องจำนะค่อยๆฟังดีๆนะเทคนิคการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรี2ที่มีสัมประสิทธิ์ของตัว x กำลัง2หรือตัว ดีกรี2เนี่ยสัมประสิทธิ์เป็น1วิธีการคือฟังดีๆเราจะแยกเป็น2ส่วนเราจะแยกเป็น2ส่วนส่วนของตัวเลขกับส่วนของเครื่องหมายนะเราจะแยกเป็น2ส่วนฟังทีละส่วนนะฟังช้าๆฟังช้าๆตรงนี้มันจะมีทั้งหมด3เทอมนะเวลาเราพิจารณาเครื่องหมายเราจะพิจารณาเครื่องหมายของ2เทอมนี้2เทอมนี้นะดูดีๆนะแต่การที่จะพิจารณาอย่างนี้หน้าตัวแปร <coughs> หน้า x กำลัง2หรือหน้าดีกรีสูงสุดที่เป็น2เนี่ยจะต้องเป็นเครื่องหมายบวกก่อนนะเราถึงพิจารณาอย่างนี้นะอย่าลืมนะโอเคเรามาดูเครื่องหมายกัน ถ้าฟังดีๆนะถ้าเครื่องหมายข้างหลังตัวหลังสุดคือไม่ติดตัวแปรเลย มีเครื่องหมายเป็นบวกถ้าตัวหลังสุดมีเครื่องหมายเป็นบวก นะเครื่องหมายของ2ตัวก็คือเวลาเราแยกตัวประกอบพหุนามดีกรี2มันจะแยกเป็น2วงเล็บอย่างนี้นะแล้วมันก็จะมีเครื่องหมายนะเครื่องหมายตรงนี้กับเครื่องหมายตรงนี้ นะถ้าเกิดตัวหลังสุดเนี่ยนะมีเครื่องหมายเป็นบวก เครื่องหมายของ2ตัวนี้จะต้องมีเครื่องหมายที่เหมือนกัน เข้าใจคำว่าเหมือนกันไหมคำว่าเหมือนกันแปลว่า2ตัวนี้อาจจะมีเครื่องหมายเป็นบวกทั้งคู่ก็ได้ หรือลบทั้งคู่ก็ได้ แต่จะไม่มีทางเป็นบวกตัวลบตัวนะถ้าเครื่องหมายตัวหลังสุดมีเครื่องหมายเป็นบวก เครื่องหมาย2ตัวนี้จะมีเครื่องหมายที่เหมือนกัน อาจจะเป็นบวกทั้งคู่หรือไม่ก็ลบทั้งคู่ก็ได้ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นบวกหรือเป็นลบให้ดูเครื่องหมายของตัวกลาง ถ้าเครื่องหมายของตัวกลางเป็นบวก แล้วตัวนี้ก็เป็นบวกด้วยเพราะฉะนั้นเครื่องหมายของ2ตัวนี้จะมีเครื่องหมายเป็นบวกทั้งคู่ โอเคไหมแต่ถ้าเกิดตรงนี้เป็นบวกนะแต่ตัวกลางนี่มีเครื่องหมายเป็นลบ เครื่องหมาย2ตัวนี้ก็ต้องเหมือนกันแบบลบทั้งคู่ โอเคไหมนี่คือกรณีที่ตัวหลังมีเครื่องหมายเป็นบวกโอเคไหมแต่ถ้าเกิดตัวหลังมีเครื่องหมายเป็นลบนะ ดูหัวข้อถัดไปนะจะเป็นตัวอย่างที่4เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะคราวนี้มาดูลักษณะที่เป็นตัวอย่างที่เป็นเครื่องหมายตัวหลังสุดเนี่ยมีเครื่องหมายเป็นบวกหมดเลยนะตัวกลางนี้จะมีเครื่องหมายเหมือนกันนะเครื่องหมายตรงกลางจะมีเครื่องหมายเหมือนกันคือบวกทั้งคู่หรือไม่ก็ลบทั้งคู่ดูที่ตัวกลางว่าเป็นอะไรถ้าตัวกลางเป็นบวกบวกทั้งคู่เพราะฉะนั้นนี่ก็เหมือนกันถ้าตรงนี้เป็นบวกนะเราบอกได้เลยนะว่าเวลาแยกเป็น2วงเล็บเนี่ยถ้าตรงนี้เป็นบวก2อันนี้ต้องเหมือนกันเหมือนกันแบบไหนเหมือนกันแบบนี้ก็ใส่ไปเลยลบทั้งคู่แต่ข้างหลังเป็นอะไรเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะอันนี้ล่ะนี่ก็เหมือนกันนะ นี่เป็นบวกอันนี้เป็นลบก็คือลบทั้งคู่แต่ลบอะไรก็ว่ากันไปนะอันนี้ล่ะอันนี้สังเกตดูนะอันนี้ เป็นข้างหลังสุดเป็นบวกแล้วตรงกลางเป็นบวกอันนี้ก็ต้องบวกทั้งคู่ นี่ก็เหมือนกันนะอันนี้ก็คืออย่างนี้นะอันนี้คือพิจารณาเครื่องหมายก่อนนะต่อไปเรามาพิจารณาตัวเลขและตัวแปรที่จะนำไปใส่นะตัวเลขและตัวแปรที่จะนำไปใส่เราดูตัวแปรก่อนนะตัวแปรข้างหน้านะไอ้ข้างหน้าเนี่ยนะมันจะเกิดจากอะไรนะเวลาเราแยกตัวประกอบเสร็จนะตัวหน้าเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยนะจะเกิดจากอะไรเกิดจาก2ตัวเนี้ยคูณกัน2ตัวนี้คูณกันเพราะฉะนั้น x กำลัง2เวลาแยกเป็น2เทอมก็จะแยกเป็น x คูณกับ x เราก็จะใส่ตัวนี้เป็น x ตัวนี้เป็น x แน่นอนโอเคไหมเสร็จแล้วถัดไปเหลือ2ตัวนี้แหละที่เป็นปัญหาสำคัญนะว่าเฮ้ย2ตัวนี้จะเป็นตัวเลขอะไรฟังดีๆนะฟังดีๆนะนี่คือเทคนิคสำคัญแล้ว เราจะหาตัวเลข2ตัวนี้ตัวเลข2ตัวนี้ต้องสัมพันธ์กันยังไงนะ เลข2ตัวนี้จะต้องคูณกันแล้วได้เท่ากับตัวหลังสุด คูณกันแล้วได้ตัวหลังสุดแต่ ตามนี้เลยนะบวกกันแล้วได้ตัวกลาง คูณกันได้ตัวหลังสุดบวกกันได้ตัวกลาง แปลว่าอะไรฟังดีๆนะอีกทีหนึ่งหาตัวเลขคูณกันแล้วได้4แล้วบวกกันแล้วได้5อะไรคูณกันได้4การที่คูณกันได้4ก็จะมี2แบบคือ1คูณ4หรือไม่ก็2คูณ2แต่ตัวไหนจะถูกเราต้องดูว่ามันบวกกันได้เท่าไหร่ต้องบวกกันเท่ากับสัมประสิทธิ์ของตัวกลางก็คือเลข5เพราะฉะนั้นตัวที่คูณกันได้4บวกกันได้5ก็คือ4กับ1เพราะฉะนั้นใส่ได้เลย4กับ1ครบหมดแล้วเครื่องหมายก็ได้แล้วตัวเลขก็ได้แล้วเพราะฉะนั้นผลคูณของอันนี้เป็น อันนี้นะนี่คือผลของการแยกตัวประกอบข้อ1ไปดูข้อ2ข้อ2เหมือนกันเลยถ้าตัวหน้าเป็น x กำลัง2เราใส่ตัวหน้าแยกเป็น2ตัวคือ x กับ x โอเคไหมถัดไปนี่ เครื่องหมายนี้เป็นบวก เครื่องหมาย2ตัวนี้เหมือนกันเหมือนกันแบบไหนเหมือนกันแบบตัวกลาง ถัดไปฟังดีๆนะหาตัวเลข2ตัวคูณกันได้เท่ากับตัวหลังคูณกันได้12แต่ต้องบวกกันนี่เวลาเราบอกว่า2ตัวนี้ต้องบวกกันหรือลบกันให้ดูเครื่องหมายหลังสุดนะมันต้องบวกกันแล้วเท่ากับตัวกลางหาตัวเลข2ตัวที่คูณกันได้12บวกกันแล้วได้7อะไรคูณกันได้2บวกกันได้7ไปนั่งคิดเรื่อยๆก็ได้อะไร4กับ3ใส่เลยครับ4กับ3เครื่องหมายตามนี้เลยนะเครื่องหมายเราดูเรียบร้อยแล้วเห็นไหม ถัดไปข้อถัดไปเร็วละคราวนี้ข้างหน้าสังเกตนะเป็นคราวนี้มีตัวแปร2ตัวคือ x กำลัง2 y กำลัง2เฮ้ยเวลาเราแยกจะแยกอะไรดีระหว่าง x กำลัง2ตัวหนึ่ง y กำลัง2ตัวหนึ่งกับ x คูณ y กับ x คูณ y ให้ไปดูเทอมกลาง นะเทอมกลางสังเกตว่าเทอมกลางเป็น x กำลัง1คูณ y กำลัง1ถ้าเทอมกลางเป็นอย่างไร เวลาเราแยกเราจะแยกตามนั้นเลยนะตรงนี้จะกลายเป็นอะไรเป็น x คูณ y ตรงนี้ก็จะเป็น x คูณ y โอเคไหมนะเพราะฉะนั้นเมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ เทอมหน้าเรียบร้อยละตัวหลังล่ะ เครื่องหมายเป็นบวก2ตัวนี้เครื่องหมายเหมือนกันเครื่องหมายเหมือนกันแบบไหนเครื่องหมายเหมือนกันแบบตัวกลาง ถัดไปตัวเลข คูณกันได้20บวกกันได้9อะไรคูณกันได้20บวกกันได้9นะ เลขตัวพวกนี้น้องต้องไปฝึกแยกตัวประกอบเก่งๆนะ20จริงๆมันมี1กับ20นะ2กับ10แล้วก็4กับ5 5กับ4ก็เหมือน4กับ5ใช่ไหมเมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราไปดูว่าเอ๊ะตัวไหนนะที่มันบวกกันแล้วได้9ก็คือ5กับ4ใส่ได้เลยครับ5กับ4เครื่องหมายเหมือนกันนี้ไม่ต้องไปสนใจเลยตัวไหนตัวหน้าตัวไหนตัวหลังไม่เป็นไรนะถ้าเครื่องหมายมันเหมือนกันเนี่ยเราก็ใส่ตามนี้ได้เลย ไม่มีปัญหา ถัดไป นะตัวหน้าเป็น a กำลังสองเพราะฉะนั้นแยกได้แบบเดียวคือ a กับ a แต่ให้สังเกตตัวหลัง ตัวหลังมันมี 36b กำลังสอง เมื่อมี 36b กำลังสองแปลว่าตัวหลังอ่ะจะต้องเกิดจากตัวนี้กับตัวนี้คูณกันนะเพราะฉะนั้นตัวหลังจะต้องมีตัวแปรตัวหนึ่งก็คือตัว b เหมือนกัน2ตัว แล้วคราวนี้เหลือแค่ใส่ตัวเลขเข้าไปใส่ตัวเลขเข้าไป เราก็เอาเฉพาะตัวเลขมาพิจารณา หาตัวเลข2ตัวคูณกันได้36แล้วบวกกันแล้วได้13คูณกันได้36บวกกันได้13อะไรเนาะ12คูณ3เป็น36แต่บวกกันไม่ได้13มันบวกกันได้15 9คูณ4เป็น35น่ะ9คูณ4เป็น36 9บวก4เป็น13เพราะฉะนั้นตัวเลขคือ9กับ4 9กับ4 2ตัวนี้นะถ้าเครื่องหมายตรงนี้เหมือนกันนะมันจะสลับกันยังไงก็ได้ไม่มีปัญหานะแต่ถ้าเครื่องหมายไม่เหมือนกันสลับไม่ได้นะต้องพิจารณาต่อนะคราวนี้นะตัวนี้ยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ ถัดไป ท้ายของอันนี้นะเหมือนกันเลยเห็นไหมตัวแปรมี2ด้านก็ต้องมี m ตัวหนึ่ง m ตัวหนึ่งข้างหลังก็จะมีอะไรนะข้างหลังก็จะมี n ตัวหนึ่งอันนี้ก็จะมี n ตัวหนึ่งคราวนี้หาตัวเลข2ตัว หาตัวเลข2ตัวคูณกันได้25บวกกันแล้วได้10คูณกันได้25บวกกันได้10อะไรเนาะอ๋อ5คูณ5นะก็เป็น5คูณกับ5นะจบแล้วแต่สังเกต2ตัวนี้เป็นไงกันเหมือนกันเดียเลยเหมือนกันเดียเลยคูณกันก็กลายเป็นเหมือน a คูณ a ก็ได้ a กำลังสองเพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนตรงนี้ได้เป็น m ลบ 5n ทั้งหมดกำลังสองอย่างนี้ก็เป็นคำตอบของข้อนี้ โอเคไหมนี่คือกรณีแรกของการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรี2ก็คือรูปแบบที่สัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองเป็น1แล้วเครื่องหมายข้างหลังเป็นบวก ถัดไปเดี๋ยว ตัวอย่างถัดไปตัวอย่างที่4จะเป็นเครื่องหมายตัวเนี้ยเป็นลบนะ ครูฝากเอาไว้นะครูฝากไว้ตอนนี้นะสำหรับหัวข้อนี้นะครูฝากให้ไปฝึกหาตัวเลข2ตัวคูณกันเท่ากับตัวนี้บวกกันเท่ากับตัวนี้ฝึกหาทั้งบวกทั้งลบเลยนะคูณกันได้ตัวหลังบวกหรือลบกันได้เท่ากับตัวกลาง เพื่อที่จะเอามาใช้ในการแยกตัวประกอบ รูปแบบที่เป็นสัมประสิทธิ์ x กำลังสองเนี่ยเป็น1จะใช้บ่อย โอเคนะเดี๋ยวครูจะมีแบบฝึกหัดให้ใครสนใจก็นะถามมามีแบบฝึกหัดให้ผมฝึกทำไหมครับครูอาจจะมีเล็กๆน้อยๆให้สำหรับน้องๆที่สนใจนะแล้วก็สำหรับน้องๆที่สนใจมากกว่านี้อีกอยากมีโจทย์เยอะๆครูก็จะมีคอร์สออนไลน์นะครูมีคอร์สออนไลน์สำหรับน้องๆที่พอมีเวลาได้ดูเยอะๆฝึกทำอยากฝึกทำโจทย์เยอะๆเวลาที่เราให้ไปเนี่ยนะ มันก็เป็นแค่ตัวอย่างนะตัวอย่างหัวข้อหลักๆนะตัวอย่างไม่เยอะเพราะฉะนั้นถ้าน้องอยากได้เยอะๆนะอยากได้โจทย์เยอะๆอยากได้แบบหัดเยอะๆเพื่อที่จะเอาไปฝึกทำนะครูก็จะมีคอร์สออนไลน์สำหรับน้องๆเฉพาะน้องๆที่สนใจนะเอาน้องๆที่สนใจถ้าไม่สนใจเนี่ยไม่ต้องดีกว่านะเปลืองตังค์นะดูแค่นี้สอบผ่านแน่นอนแต่ถ้าอยากได้เต็มได้อยากได้เกือบเต็มอยากได้ top ห้องอะไรอย่างเงี้ยอยากได้ทำโจทย์เยอะๆเยอะๆเนี่ยนะสนใจครูมีคอร์สออนไลน์สำหรับน้องที่สนใจ inbox เข้ามา inbox หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาว่าสนใจนะอยากได้คอร์สของการแยกตัวประกอบพหุนามฉบับสมบูรณ์นะฉบับสมบูรณ์ของมอต้นนะครูมีคอร์สนี้นะสนใจก็ inbox เข้ามาโอเคนะครับเดี๋ยว วิดีโออันหน้าเนี่ยเป็นรูปแบบสัมประสิทธิ์ x กำลังสองเป็น1แต่เครื่องหมายข้างหลังเป็นลบจะเป็นยังไงเจอกัน